สวัสดีค่ะ วันนี้จะสอนวิธีการเขียนวัฏจักร บอร์น ฮาร์เบอร์ อยู่ในเนื้อหาเรื่องพันธะเคมี หัวข้อพันธะไอออนิก เคมีม สี่ เทอมหนึ่งนะคะ จะเป็นปัญหาระดับชาติของเด็กม สี่ เลยว่า หนึ่ง เขียนยังไง <laughs> แล้วก็พลังงานที่เกี่ยวข้องมีอะไรบ้างเนาะ มันก็มีหลายชื่อ อยู่เหมือนกัน แต่ว่าใจความสำคัญของวัฏจักร บอร์น ฮาร์เบอร์เนี่ยบอกอะไรเรา จริงๆ อีตัววัฏจักร บอร์น ฮาร์เบอร์เป็นการรวมแผนภาพทั้งหมดเลยว่าที่มาการเกิดสารประกอบไอออนิกอ่ะมันมีที่มายังไง ปกติแล้วสารประกอบไอออนิกเกิดจากโลหะเนาะ มารวมกับอะโลหะถูกไหม แล้วก็ได้เป็นสารประกอบไอออนิก การที่อยู่ๆโลหะ ที่อยู่ในสถานะของแข็ง จะกลายเป็นอะตอมอิสระ แล้วกลายเป็นไอออนบวก อะโลหะอยู่ในสถานะของเหลวหรือก๊าซกลายเป็นอะตอมอิสระแล้วกลายเป็นไอออนลบเนี่ยมันมีที่มายังไงนะเดี๋ยวเราเริ่มต้นจากโลหะยกตัวอย่างโซเดียมคลอไรด์แล้วกันนะโซเดียมอยู่ในสถานะของแข็งเป็นของแข็งแบบ โลหะเนื้ออ่อนใช้มีดตัดได้สีเทานะคะก็เราจะต้องทำการแยกพวกนางออกจากกันเพราะว่านางอยู่เป็นผลึกนะโซเดียมนี่แบบ อยู่กันเป็นพักเป็นพวกแบบนี้ อัดกันแน่นอะตอม ของโลหะเนาะอยู่กันแบบเป็นผลึกของโลหะว่างั้นเถอะแล้วเราจะต้องทำให้ผลึกตัวเนี้ย หลุดออกมาเป็นอะตอมอิสระก็คือเปลี่ยนจากสถานะของแข็งให้เป็นก๊าซถูกไหมอันนี้คือขั้นตอนที่หนึ่งเนาะเราต้องทำให้โซเดียมเป็นก๊าซให้ได้ก็คือเป็นอะตอมเดียวปึ้งพร้อมละ ตอนนี้เมื่อเป็นอะตอมอิสระยังไม่ยังไม่พอเราต้องทำให้โซเดียมเนี่ยกลายเป็นไอออนบวกให้ได้ด้วย ก็คือต้องดึงอิเล็กตรอนให้หลุดออกจากโซเดียมให้ได้ นะมันก็จะกลายเป็นอะตอมของโซเดียมที่มีประจุลบหายไปตัวหนึ่งแล้วนางก็จะอยู่ในสภาพไอออนบวกอันนี้คือโลหะ เพราะฉะนั้นขั้นตอนของโลหะก็จะผ่านทั้งหมดขั้นตอนที่หนึ่ง ขั้นตอนที่สองนะเรามาดูพลังงานที่เกี่ยวข้องในขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยโลหะอยู่ในสถานะของแข็งต้องทำให้เป็นก๊าซพลังงานที่เกี่ยวข้องนี่คือพลังงานที่ใช้ในการ เปลี่ยนจากของแข็งเป็นก๊าซก็คือการระเหิดใช่ไหมคะเราใช้คำว่า sublimation นะพลังงานการระเหิด พลังงานการ ระเหิด ถ้าเราอยากรู้ว่าขั้นตอนนี้ดูดหรือคายพลังงานให้เราสังเกตว่า ปฏิกิริยาที่ดูดพลังงานเนี่ยคือเมื่อเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ย สารมันจะต้องแยกห่างออกจากกันมากขึ้นหรือมันมีการสลายหรือหลุดอนุภาคตัวใดตัวหนึ่งออกไปอันนี้คือเราเปลี่ยนจากของแข็งเป็นก๊าซก็คือต้องดูดพลังงานเพื่อทำให้โมเลกุลของแข็งอยู่ห่างกันมากขึ้นใช่ไหมคะมันก็เหมือนเป็น เป็นพลังงานที่ไปทำลายพลังงานพันธะของโลหะขั้นตอนนี้ดูดพลังงาน บางทีเขาก็จะเขียนสั้นๆด้วยตัวย่อก็คือ sublimation ก็ใช้ตัวย่อ E คือ energy แล้วก็ใช้ตัวห้อย sublimation นะอันนี้คือชื่อเต็ม Sublimation เป็นพลังงานที่ดูดเข้ามาเพื่อเปลี่ยนจากของแข็งเป็นก๊าซ จากนั้นโซเดียมในสถานะก๊าซก็ต้องแปลงร่างเป็นไอออนบวก อยู่ๆจะกลายเป็นไอออนบวกไม่ได้ ต้องมีพลังงานเข้ามาเกี่ยวข้อง พลังงานที่ทำให้อะตอมสูญเสียอิเล็กตรอน ก็คือทำให้อิเล็กตรอนหลุดออกไป เราเรียกพลังงาน ionization ใช่ไหมคะ อันนี้คือ ไอ อี เนื่องจากอิเล็กตรอนหลุดออกไปตัวแรก เราเรียกว่า ไอ อี หนึ่ง ขั้นตอนนี้ก็ดูดพลังงาน เพราะฉะนั้นพลังงานที่เราจะเขียนย่อก็คือพลังงาน ionization ลำดับที่หนึ่ง นี่คือพลังงานที่เกี่ยวข้องสำหรับโลหะ ต่อไปเรามาดูฝั่งอะโลหะ อะโลหะก็คือเราจะพูดถึงการสร้างพันธะไอออนิกของโซเดียมคลอไรด์ เราจะใช้คลอรีนนะคะ เริ่มต้นคลอรีนอยู่ในสถานะก๊าซ นางเกาะกันสองอะตอม เราต้องทำให้เป็นอะตอมอิสระ แต่เราจะใช้แค่อะตอมเดียว อะตอมเดียวนะคะ พลังงานในขั้นตอนนี้ใช้แค่ครึ่งหนึ่งนะ จากนั้นคลอรีนเนี่ยเราก็จะยัดเยียดอิเล็กตรอนให้นาง เพื่อนางกลายเป็นไอออนลบนะ และขั้นตอนสุดท้ายเราจะดึงเอาโซเดียมไอออนจากโลหะ คลอไรด์ไอออนจากอะโลหะ มารวมกันกลายเป็นสารประกอบไอออนิกให้ได้นะ เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนที่เกี่ยวข้องกับอะโลหะก่อนนะ คลอรีนตอนแรกเนี่ยเกาะกันสองอะตอมแบบนี้ ซี แอล ซี แอล เกาะกันแบบนี้ด้วยพันธะโควาเลนต์นะคะ ถ้าใครเรียนพันธะโควาเลนต์ก่อนก็ ก็ ก็จะเข้าใจมันเป็นการใช้อิเล็กตรอนร่วมกันของอะโลหะเนาะ เราต้องแยกออกจากกันนะ เพราะฉะนั้นเราจะดูดพลังงานเข้าไป พลังงานที่ดูดเข้าไปก็คือพลังงานที่ใช้ในการสลายพันธะ เราเรียกว่าพลังงานพันธะนะคะ ใช้ตัวย่อก็คือ bonding energy นะ energy แล้วก็ย่อด้วยคำว่า bond อันนี้คือพลังงานในการสลายพันธะ กลายเป็นคลอรีนอะตอมอิสระสองอะตอม แต่เราต้องการคลอรีนแค่อะตอมเดียว ขั้นตอนนี้ก็เลยใช้พลังงานแค่ครึ่งหนึ่งนะคะ หารสอง จากนั้นคลอรีนหนึ่งอะตอมตัวนี้ เดี๋ยวเมื่อเราหารสองใช่ไหม เราจะเติมหนึ่งส่วนสองวางข้างหน้า เติมหนึ่งส่วนสองวางข้างหน้านะคะ เพื่อ เพื่อที่ระบุว่าเราใช้คลอรีนแค่อะตอมเดียว จากนั้นเนี่ยตัวคลอรีนหนึ่งอะตอม เพราะสองตัวนี้ตัดกันไปแล้วนะ คลอรีนหนึ่งอะตอมจะรับอิเล็กตรอนเพื่อเป็นไอออนลบ ในขั้นตอนนี้อะตอมของธาตุรับอิเล็กตรอนเข้ามา เพื่อกลายเป็นอะตอมไอออนลบเนี่ยก็คายพลังงานนะคะ พลังงานที่คายออกมาครูแก้มเขียนเป็นเครื่องหมายลบนะ เราเรียกว่าพลังงาน electron affinity นะ Electron Affinity ใช้ตัวย่อว่า อี เอ นะคะ ตัวนี้ใช้เขียน Energy แล้วก็ อี เอ นะ จากนั้นโลหะกับอโลหะจะมารวมกันเพื่อเป็นผลึกของไอออนิก พลังงานในขั้นตอนนี้คายออกมา เราเรียกพลังงานนี้ว่าพลังงาน lattice lattice นะคะ ถ้าเราเอาค่าพลังงานตั้งแต่โลหะ กลายเป็นไอออนบวก อะโลหะกลายเป็นไอออนลบแล้วมารวมกันเนี่ย เราเอาพลังงานของทุกทุกขั้นตอนมาบวกกันตามตามรูปแบบของพลังงาน ก็คือว่าถ้าเป็น ขั้นตอนการดูดพลังงานเราจะแทนเป็นเครื่องหมายบวกนะคะ ปฏิกิริยาหรือขั้นตอนที่คายพลังงานเราจะแทนเครื่องหมายลบเนี่ย ผลรวมพลังงานบวกกับลบมันจะไม่เท่ากัน นะ ถ้าเป็นสารประกอบไอออนิกที่มันเสถียร stable เนี่ย คือหลังจากรวมพลังงานแล้วเนี่ย ผลรวมพลังงานฝั่งบวกกับฝั่งลบรวมกันแล้วจะยังติดลบ นะคะ เพื่อทำให้โมเลกุลของสารประกอบเนี่ยมันเสถียร คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาเขียนเป็นวัฏจักร บอร์น ฮาร์เบอร์ คือเราก็ต้องเข้าใจที่มาก่อนเนาะ อยู่ๆจะไปเขียนเลยก็ใช่เรื่องใช่ไหม เราจะเริ่มต้นจากการเขียนการเปลี่ยน การเปลี่ยนแปลงของโลหะอย่างเดียว แล้วค่อยมาเขียนการเปลี่ยนแปลงของอโลหะ หรือสลับกันไปก็ได้นะคะ เดี๋ยวครูแก้มจะสอนการเปลี่ยนแปลง เอ่อ สอนการเขียนโดยที่ เอ่อ ใช้การเปลี่ยนแปลงของโลหะอย่างเดียวก่อนเนาะ เดี๋ยวเราเริ่มต้นที่โซเดียม คือวัฏจักร บอร์น ฮาร์เบอร์เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะแทนเป็นสเกล แกนตั้ง ถ้าพลังงานต่ำจะอยู่ข้างล่าง ถ้าพลังงานสูงขึ้นคือดูดพลังงานเข้าไปเนี่ย ก็จะ อยู่ด้านบนแบบนี้ โซเดียมอยู่ในสถานะของแข็งเนาะ แล้วก็เราใช้หนึ่งส่วนสองคลอรีนใช่ไหมคะ อยู่ในสถานะก๊าซนะ เราจะเริ่มเขียนการเปลี่ยนแปลงของโซเดียมก่อนเลย เราก็มาดูว่าโซเดียมเนี่ย เราต้อง ทำให้มันกลายเป็น อะตอมอิสระในสถานะก๊าซ ก็จะได้เป็น เอ็น เอ ในสถานะก๊าซ แต่ว่า คลอรีนเหมือนเดิม โอเคไหม แล้วเราก็จะเขียนการเปลี่ยนแปลงของโซเดียมอีกรอบหนึ่ง เมื่อโซเดียมเป็นก๊าซ โซเดียมก็จะได้รับพลังงานเพิ่มเข้าไปเพื่อเป็นอะตอมอิสระ สูญเสียอิเล็กตรอนหนึ่งตัว อิเล็กตรอนหลุดออกมา หนึ่งส่วนสองคลอรีนยังเขียนเหมือนเดิมนะคะ จากตอนเริ่มต้นเลย โอเคไหม อ่ะ ใน ในขั้นตอนนี้โซเดียมพร้อมละ พร้อมละ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเขียนการเปลี่ยนแปลงของคลอรีน โอเคไหม คลอรีน ก็จะต้องดูดพลังงานเข้ามาเพื่อเป็นอะตอมอิสระ ถูกไหม เดี๋ยวขอขยับนิดหนึ่ง ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเขียนการเปลี่ยนแปลงของคลอรีนนะคะ คือในวัฏจักร บอร์น ฮาร์เบอร์ ตัวไหนที่ยังไม่ได้เปลี่ยน เราก็เขียนเหมือนเดิม เหมือนกับขั้นตอนก่อนหน้า อันนี้คือเราจะเขียน ซี แอล ในสถานะก๊าซนะ คราวนี้ เราก็จะเขียนขั้นตอนการ รับอิเล็กตรอน ตอนนี้คือมันมี ซี แอล ในอะตอมอิสระแล้วใช่ไหม แล้วก็มีอิเล็กตรอนที่ได้จากการการถ่ายโอนอิเล็กตรอนของโซเดียมเนาะ คลอรีนเนี่ยจะมารับอิเล็กตรอน ขั้นตอนการรับอิเล็กตรอนเนี่ยคือนางจะคายพลังงานเนาะ เราก็จะเขียน ผลิตภัณฑ์หลังจากรับอิเล็กตรอนแล้วเนี่ย เขียนลงมาด้านล่างคือคายพลังงานออกมานะ เขียนเป็น เอ็น เอ เอ็น เอ ก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเนาะ คลอรีนเมื่อรับอิเล็กตรอนแล้วเป็นประจุลบแบบนี้ นะ เมื่อ เอ็น เอ เป็นบวก คลอรีนรับอิเล็กตรอนแล้วกลายเป็นประจุลบขั้นตอนนี้คายพลังงาน เราจะเห็นว่าเราเขียน ผลิตภัณฑ์ไว้ด้านล่างแล้ว แล้วก็เอาอีสองตัวเนี้ยมารวมกันจนกลายเป็น ผลึกไอออนิก เราก็เขียน เอ็น เอ ซี แอล ในสถานะของแข็ง นะคะ สมมุตินะว่าตัวเลขในขั้นตอนต่างๆ เอาเอาแบบ เอาแบบเบาๆนะ คือเบาๆหมายความว่าคิดเป็นตัวเลขกลมๆง่ายๆแล้วกันนะคะ นี่ครูแก้มสมมติตัวเลขแล้วกันนะ ในขั้นตอนนี้ถ้าเป็นดูดพลังงานขอเขียนปากกาแดงนะคะ สมมติดูดไปสองร้อย ขั้นตอนนี้ก็ดูดสามร้อย ขั้นตอนนี้ดูด สี่ร้อย อ่ะ เป็นเท่าไหร่แล้วเนี่ย เก้าร้อยใช่ไหม คราวนี้คายพลังงาน อันนี้คายพลังงานออกมา เอ่อ แปดร้อย อันนี้คายพลังงานออกมา หนึ่งพัน อย่างเงี้ย เวลาเราหาผลรวมของพลังงานในการเกิดสารประกอบไอออนิกเนี่ย เราก็จะใช้ ตัวเลขเนี่ยมารวมกัน โดยเอาเครื่องหมายระบุไว้ด้วยตัวไหนที่เป็นบวก ก็คือขั้นตอนของการดูดพลังงานเนาะ ก็จะเป็นบวกสี่ร้อย บวกสามร้อย บวกสองร้อย แล้วก็คายออกแปดร้อย คายออกหนึ่งพัน นะ ผลรวมพลังงานเนี่ยมีค่าเท่ากับ ติดลบเท่าไหร่เอ่ย อันนี้ หนึ่งพันแปดร้อย อันนี้ติดลบ หนึ่งพันแปดร้อย เนาะ เจ็ดกับเก้า อ่ะ ติดลบเก้าร้อย เราจะเรียกพลังงานนี้ว่าพลังงานที่ เอ่อคายออกมาหลังจากเกิดเป็นสารประกอบไอออนิกแล้ว หนังสือบางเล่มก็ใช้คำว่า heat of formation นะคะ เป็นพลังงานที่คายออกมาหลังจากเกิดเป็นสารประกอบไอออนิกแล้ว เราก็ดูผลต่าง ฝั่งที่ดูดพลังงานกับฝั่งที่คายพลังงานเนี่ย ฝั่งที่คายเยอะกว่าเนาะ เยอะกว่ากันอยู่เท่าไหร่ ก็คือผลต่างอยู่ที่ เก้าร้อย ติดลบนะคะ เราจะเรียกตัวนี้ว่า heat of formation ก็คือพลังงานที่ใช้ในการ รวมกันเพื่อเป็นสารประกอบไอออนิก ในขั้นตอนนี้ขั้นตอนสุดท้ายของการเกิดเป็นสารประกอบไอออนิกเนี่ย จากไอออนอิสระในสถานะก๊าซกลายเป็นผลึกของแข็งตัวนี้เราเรียกว่าพลังงานแลตทิชนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเจอโจทย์เขาถามว่าพลังงานแลตทิชใช้ตัวย่อ E ห้อย L เนี่ย คือขั้นตอนไหนมีค่าเท่าไหร่ให้เราสังเกตจาก ประจุอิสระในสถานะก๊าซรวมกันแล้วได้ของแข็ง อันนี้เราเรียกว่าพลังงานแลตทิชจะเป็นขั้นตอนการคายพลังงานนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างในการเขียนวัฏจักร บอร์น ฮาร์เบอร์ คือถ้าเราเข้าใจที่มา เราก็จะพอที่จะอ่านแผนภาพได้แหละว่าเฮ้ยขั้นตอนนี้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรเนาะ เวลามันเปลี่ยนเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนของโลหะอย่างเดียวหรือของอะโลหะอย่างเดียวตัวใดตัวหนึ่งแค่นั้นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวไว้รอบหน้าถ้ามีเวลาเดี๋ยวลงคลิปใหม่ นะ วันนี้เสร็จแล้ว บาย